สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในตอนเช้าแบบนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับบุกสอยเชลซีนะครับถึงรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะครับสี่ประตูสองครับแต้มเท่ากับไก่เดือยทองแล้วครับตอนนี้สำหรับอาร์เซนอล อาร์เซนอลครับคืนฟอร์มครับได้ถูกเวลาจริงๆนะครับบุกชนะเชลซีครับออกมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกครับโดยตอนนี้เนี่ยมีคะแนนเท่ากับสเปอร์แล้วนะครับอันดับสี่ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับผ่านไป สิบสาม นาทีแรกเลยนะครับผมอันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยแนวรับเชลซีครับจ่ายคือหลังพลาดให้กับ เอ็น เค ที เนี่ยตามไปฉกนะครับผมบอลก่อนยิงด้วยขวาครับผ่านเมนดี้ให้ทีมเยือนออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่นาทีที่ สิบเจ็ด ครับเชลซีครับมาตามตีเสมอทันควันเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากลูเบนลอตัสชีครับตัดบอลเข้าทางติมอร์ไวเนอร์ทันทีครับลากเข้าในนะครับแล้วกดด้วยขวาเฉลบกรานิชาก้านะครับบอลเปลี่ยนทางเสียบเสาแรกไปเลยนะครับ หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลครับออกนำสองประตูต่อหนึ่งครับอีกแล้วนะครับโอ้ยิงเร็วมากนะครับในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับซาก้าครับไหลในให้กับมาร์ตินโอริกานะครับผมผ่านต่อให้เอมิลสมิธโรนะครับกดด้วยขวาแบบไม่ต้องจับครับส่งบอลเข้าประตูไปเลยโอ้โหมาแรงจริงๆสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ นั้นครับสิงโตน้ำเงินครามครับตีเสมออีกแล้วครับในนาทีที่ สามสิบสอง ครับจากเมสันเมาส์เนี่ยวางไปให้เซซ่าเอชปลิเกต้าครับสอดเข้าไปเขตโทษก่อนยิงเสียบมุมหมดจดครับสองประตูต่อสอง อย่างไรก็ตามครับปืนใหญ่ออกนำอีกแล้วนะครับสามประตูต่อสองครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับเมื่อนะครับเชลซีสกัดไม่ขาดครับบอลเข้าทาง เอ็นเคเทียนะครับจิ้มด้วยซ้ายครับส่งบอลเสียบตะข่ายไม่เหลือซากนะครับ นาทีที่เก้าสิบครับทีมเยือนมาได้จุดโทษนะครับจากแอชปลิเกต้าครับไปดึงบุกโยซาก้าล้มลงครับในเขตโทษครับแม้พยายามประท้วงแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับซึ่งทางซาก้าเนี่ยรับหน้าที่สังหารอยู่แล้วไม่ต้องกลัวกดด้วยซ้ายครับเสียบมุมขวามือไม่พลาดสี่ประตูต่อสองนะครับโอ้โหจบเลยนะครับ จบเกมครับอาร์เซนอลคืนฟอร์มบุกชนะเชลซีครับถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับออกมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองคว้าสามคะแนนโดยตอนนี้เนี่ยมีแต้มเท่ากับสเปอร์ครับอันดับสี่ที่ห้าสิบเจ็ดคะแนนส่วนสิงห์บลูครับอยู่ที่สามนะครับมีหกสิบสองคะแนนนะครับโอ้โหเมื่อคืนโดนครับโดนเล่นคาสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับสำหรับเชลซีทุกคนคิดว่าไงครับกับฟอร์มของอาร์เซนอลตอนนี้โอ้โหเมื่อคืนนี้ พลิกล็อกครับมีแต่โอ้มีแต่คนว่าเชลซีนะเมื่อคืนแต่ มาติดอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนโอ้โหฟอร์มแจ่มด้วยนะต่อให้ไม่มีลากาเซตนะครับไม่มีโอ้โหไม่มีทั้งลากาเซตไม่มีโทมัสปาเต้นะครับ ถือว่า ลากาเซตมาติดโควิดครับแล้วก็ไม่มีเอเคทีเออขออภัยครับไม่มีปาเต้นะครับเจ็บ โอ้โหยังฟอร์มแจ่มมากเลยนะครับทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์เข้ามาครับสวีดัสสวัสดีครับ